ให้เสียงภาษาให้โดยพันท้ายนรสิงห์
โอ้ยนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ทุกคนค่ะอัศรีนาทำของหายพวกเราเลยต้องมาอยู่ที่นี่ตอนกลางคืนค่ะ
ไปไหนกันน่ะ
อ๋อ ไปเอาของเซเว่นกันอะ รอไอ้ก้าขี้แม่งนานเกินว่าจะไม่รอมันแม่งแล้ว
มาแล้วมาแล้วมา
เอา
ไปไหนมาวะเนี่ยแค่โอ้โหเข้าห้องน้ำคนเดียวโคตรหล่อไฟมันก็ติดติดดับดับๆเฮ้ย
เอาของเซเว่นตอนนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวก็โดนครูหอยุมหัวหรอก
ไม่โดนหรอก
ทำอย่างกับพวกมึงไม่เคยอ่ะ
บ้า วันนี้พวกกูแค่มาเอาของเนี่ย
เชื่อเชื่อตาย
ใช่
เพื่อนทำมาตั้งหกเจ็ดปีแล้วเจ็ดสิบหกปีก็ได้เอา
มึงมาจากไหนเนี่ย มึงวิ่งสี่คูณร้อยไปเอามาเงี้ย
รู้จักเปล่าช่องนักวิ่งกี่โมอ่ะ
โอ้โห
เพลงเฮียเพลงอะไรวะ
เฮ้ยทำไม
อะไรอะ
แปลกว่ะ เฮ้ยเบอร์ลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์อย่ารับนะเว้ย
ทำไมวะทำไมวะ
ไม่เคยได้ยินเรื่องที่แบบพวกพี่เขาเล่ากันมาหรอ
ฮะ
เรื่องอะไรวะ
ตลกปะเนี่ย
อ๋อเรื่องที่พวกพี่เขาเล่ากันอ่ะ
แล้วมันคือเรื่องไหนอ่ะ กูกลัว
นะยัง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 ไม่ได้เล่าเลย เอาเอาเชี่ยวไหวปะเนี่ย
แล้วตกลงมันเรื่องอะไรวะ เรื่องพี่เขาเล่าให้กูฟังอ่ะ คือก็เขามาเอาเซเว่นเหมือนเราอ่ะ แล้วเขาก็มีเบอร์แปลกโทรมา เขากดรับสายเหมือนวันต่อต่อมาก็ได้จดหมายแปลกๆน่ากลัวน่ากลัว แต่กูไม่รู้นะปลายสายตอนนั้นพูดว่าอะไร แต่ที่กูรู้อ่ะ มันชอบมีเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับพวกที่ทำผิดกฎโรงเรียนอ่ะ พวกรุ่นพี่เขาเลยแบบ ให้มาเตือนกูว่า มีเบอร์แปลกโทรเข้ามาแล้วมีจดหมายส่งมา อย่าเปิดจดหมายดูเด็ดขาดเหมือนว่ามันจะเป็นแบบ คำสาปอ่ะ เพราะพี่รุ่นที่แล้วอ่ะ ที่เขาทำผิดกฎอ่ะ เขาก็เผลอรับสายแล้วมีจดหมายส่งมา แต่เขาก็ไม่ได้เปิดจดหมายก็ไม่เป็นไร
ทำไมเขาไม่เปิดจดหมายวะ
สวยดิลิงไม่เอาไปก่อน
จะสวยได้ไง เขาไม่โดนคำสาปนะเว้ย ตกใจรายการคนค่ะ ต่อต่อต่อ
เชี่ยเดี๋ยวนะ ทำไมเพลงเงียบไปแล้ววะ
คือเมื่อกี้อะกูตกใจไอ้อิมเมื่อกี้เผลอกดรับสายไปแล้วว่ะ
เชี่ยโอ้โห กดรับแล้วเหรอ
กูจะตายปะเนี่ย
เชี่ย ไม่เงียบจัดอะอย่างกับซีหนังผีเลยว่ะ
พูดทำเฮียอะไรอะ เฮียกลัว โอ้ เงียบจังวะไหนดูหน่อยดิคิม โอ้โหเพื่อน ยังไม่ได้เปิดเสียงเอาไปเอา
ฮะกูเซอร์เองเปิดละ
ฮาสรีเมนคอลเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะขอแนะนำบริการเสียวดังต่อไปนี้
โคตรเสียเวลาเลยไอ้ก้าอะไรไร้สาระเลยเรื่องเล่ามึงอะทำเพื่อนเขากลัวหมดแล้ว
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ย
อุ้ยก้าอย่างงมเข็มเพื่อน
มึงก็ไร้สาระเหมือนกัน
ไม่เชื่อไปเพื่อน ไม่เชื่อกับไอ้ก้าเลย ไอ้เดี๋ยวรอที่หอเพื่อนเดี๋ยวไปก็ไปได้
ในที่สุดก็ถึงอยู่สักที ลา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  อ่ะสลันจดหมายเพื่อรักแก
ฮะ จดหมายเชี่ยอะไรวะ
เขาไม่ให้สั่งพัสดุแล้วยังจะสั่งเยอะให้ทุกวัน
แล้ว <laughs> แล้วนี่เป็นพนักงานส่งของเหรอถือของเต็มไม้เต็มมือเลย
เปล่าของนี่เอง
โอ้โห
<laughs> บ๊ายบาย
บาย อะไร แล้วจึงต้องชดใช้ในความผิด มอบชีวิตมอบแขนขาความสดใส แหกกฎใดจึงต้องมอบของตอบแทน เชี่ย หรือว่านี่จะเป็น จดหมายที่ไอ้ก้าพูดถึงวะ แล้วกูเปิดทำไมวะเนี่ย เฮ้ย
โอ๊ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
ไอ้เชี่ยตกใจหมดเลย
โทษทีว่าไม่คิดว่าจะแม่น
บอลไว้เตะเข้าโกครับไม่ใช่เตะเข้าหน้ากูเผื่อไม่รู้
โทษทีมีเขาพี่ก็ต้องพี่มาแล้ว
เชิญร่วมงานแสดงละครเวทีทั้งหมดสองรอบการแสดง อ้าวเชียเอ้ย กูก็นึกว่าอะไร
อืมโอ้โห ไม่มีใครปลุกกูเลย อืมกี่โมงอะเนี่ย โห หกโมงแล้วเหรอ โหนะ เฮีย
เออ มึงพากูไปห้องพยาบาลหน่อย มึงดูดิ แม่ง ท้องกูก็ปวดยังต้องพาให้มาห้องพยาบาลอีก
ท่ามันตลกจัง หน้าอย่างกับคนเจอผีอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยเพื่อน
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูเจอกูเจอผีกูเจอผี
ตะวันใจเย็นๆค่อยๆพูด
เพื่อนเพื่อนคือคือกูอะเผลอหลับไปที่ห้องวิทย์ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยกูตื่นมากูเห็นเงาอะเดินผ่านหน้าห้องไปเว้ยแล้วทีเนี้ยมันก็วิ่งมาจับกูเลยแล้วกูก็สลบไปเลยกูตกใจมากเพื่อน
สลบไปเลยเพื่อน โอ้ย
ใจเย็น
เงาอะไรล่ะเนี่ย กูเองแหละกูอะปวดท้องกูเลยเดินให้มึงอะพาไปห้องพยาบาลแต่ดันเป็นกูตอนนั้นต้องพามาเนี่ย
โอ้โห
ไร้สาระจังอะ
กินอะไรเข้าไปมึงท้องเสีย
จะกินเลยได้เหรอโอ้โหติดคุกอยู่ในโรงเรียนขนาดนี้หอก็ยังขึ้นไม่ได้เลย
เหมือนหล่อนจะมีพิรุธนะ
นี่
มึงไปกินที่ไหนอย่าบอกว่าบนตึกเรียนอ่ะ ก็แย่ละตึกเรียนเขาไม่ให้ของกินขึ้น
นั่นไงทำผิดกฎโรงเรียนไงกูถึงซวยแบบเนี้ยเฮ้ย
บอกแล้วซานอยู่เปิดซองจดหมาย มึงเนี่ยคนไทยจริงๆนะ
กากากาตลกตลกตลกมันก็แค่จดหมายที่ส่งมาเชิญไอ้หลามเพื่อนกูไปงานแสดงละครเวทีก็แค่นั้นเองเพื่อน
ไม่เป็นคำสาป กูว่าต่อเนี้ยเราเลิกทำผิดกฎดีกว่าวะ
ไหนบอกจะไม่ให้พวกกูทำผิดกฎไง แล้วนี่มันถูกกี่โมงเนี่ย
ด้วยใจกูไม่อยากทำหรอกเหตุสุดวิสัยปะวะ
แล้วมึงทำอีท่าไหนฮะถึงลืม iPad ได้อะ
ท่ายากไม่เวนกูลืมอ่ะ
เฮ้ย มึงเคยได้ยินเรื่องเล่าไอ้นั่นปะที่พี่เขาที่เขาเล่ากันว่าใครมาห้องสมุดกลางคืนแล้วตกบันได มันเป็นทุกคนเลยนะเว้ย เออ
แล้วมาแล้วมาพูดตอนมาเอาของแล้วนะ
โอ้ทำไมวะโทษโทษเพื่อนรู้ว่ากลัวโทษลืมเลย
เฮ้ย พวกมึงจะพากันมาทำไมเยอะแยะวะแค่หา กูบอกว่าพวกมึงจะพามามาทำไมเยอะแยะวะแค่หา iPad เครื่องเดียวอ่ะเพื่อน
รีบหารีบกลับ
เหรอ
พี่แบบใดเนี่ยพี่ไป โอ้โห รอนานแล้วเพื่อนเนาะ
เล่นอะไรเนี่ยแกล้งอะไรกูเนี่ยเล่นอะไร เล่นอะไรกันเหี้ยผี
ในโรงเรียนมันแย่จังวะ
โอ้ยเจ็บขา
โทษโทษโทษ
ทำอะไรกันเนี่ยมึงทำอะไร
เจ็บใจสิแย่
เว้ยว่า ตกบันไดต้องเป็นเพราะเรื่องคำสาปแน่เลยว่ะ ที่เราไปเอาของห้องสมุดคืนนั้นน่ะ
โอ้
โอ้กูจะตายว่ะ
ไม่ตาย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 
กลับมาเพื่อน
โอ้กลับไปแล้วเจอ
สาวร้อนอ่ะ
ไม่เจออะไรกูเจ็บขาอยู่เนี่ย
เออ หนีต่อดีรออะไรอ่ะเออไปดิ
ไปลงมา
เอ้า ไฟมันก็เปิดติดได้นี่หว่าทำไมอยู่กับมันมืดวะไม่เปิดกัน นี่มันโอ้โห กูเห็นกับตาเลยว่ามึงลื่นฉี่หมา
จริงปะเนี่ย
ฉี่หมาน่ะ
ไอ้ก่อนลื่นฉี่หมา
มันยังมึงไม่ใช่หมานะ
ลื่นฉี่หมา
เฮ้ยอย่าบอกใครด้วย เออกูไม่ไปบอกใครหรอกว่าที่มึงอ่ะไอ้กาลื่นฉี่หมา กลับมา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 
ไหนพวกมึงบอกซื้อแค่นิดเดียว
มึงเดี๋ยว หมูอ่ะที่ได้มากินวันนี้เลยปะวันนี้เลยเหรอ
เริ่มเลยเล่นนะ
หิวอ่ะ
ของเซเว่นมันนานยังอ่ะไอ้เหี้ยสั่งอะไรไม่โคตรนานเลยเนี่ย
เออเหี้ยนานชิบหาย
เออของมาแล้วว่ะเดี๋ยวกูไปเอาของกันอ่ะ มึงอยู่มึงอยู่กับสไลด์ไหมน่ะ
แต่ถ้าเราไม่กินคือแบบมันจะเน่าไหม
เขาไม่รู้หรอกช่างมัน
อุ๊ยพี่ซีน่าสวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี นี่ไปเอาของเซเว่นมาเหรอ น้องไม่กลัวคำสาปกันเหรอ
ฮะ ฮะ
คำสาปอะไร
คำสาปอะไรนะพี่ไม่ได้ละเล่าเลยเกิดมางี้เล่าเลยอะไรคำสาปอะไรพี่
จะดีเหรอแม่งโคตรน่ากลัว
โหพี่ขนาดนี้แล้วเล่าเถอะ
เออ เออก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังนะแต่อย่าบอกใครนะเงียบปากไว้ เออ คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะเว้ยวันนั้นอ่ะพี่สั่งเซเว่นมา เอ้าเอ้าเอ้า
เอาพี่ เอาเอาอะไรอ่ะ
ให้จบก่อน
เขาพี่อะไรกัน สามีแอร์มากอ่ะ
ไอ้ปั้น มึงเคยคิดไหมบางทีพวกเราอาจจะถูกควบคุมเหมือนในเกมที่มึงเล่นก็ได้นะ
กูไม่คิดอย่างนั้นนะ
สู้สู้
แดกแดก
นักข่าวของเราก็ได้มาถึงสถานที่จริงที่เกิดเหตุกันแล้วค่ะ
โปปิโปปิโปโปปิโปโปปิโป
ไปเจอกะลาของแท้